อ่าครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไมโครซิงนะครับ นี่ครับมาขุด สระให้ พี่ วิชิตครับวันนี้ ครับอยู่บ้าน ไหนเนาะแถวบ้านพิงพวยครับ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับเจ้าของพี่เขาเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับ ปลูกต้นมะพร้าวนี่ก็จะเลี้ยงปลาครับเดี๋ยวเจาะบาดาลเดี๋ยวสูบสูบน้ำใส่ครับความลึกอยู่ที่สองเมตรนิดๆครับ เหมาครับงานนี้ เหมาหกพันครับ แต่งขอบด้วย น่าจะแปดคูณสิบห้าครับ ครับเหมาถอยดินเลยครับง่ายๆจะได้จบเร็วๆครับ ทีมงานเรา สนใจใช้บริการก็เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปดนะครับหรือติดตามทาง Facebook ก็ รถหกล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ สวยๆครับอยากได้สระสวยๆไปเลี้ยงปลาครับ วันนี้พี่วิชิตแกจะลงปลา แล้วจะปลาดินครับ สองพัน ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปลาดุกครับเป็นปลาดุก นะครับอยู่ที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยครับบรรยากาศดีๆครับนี่ถอยดินเลยครับ เมาแล้วครับใช้หกล้อไปด้วย จะได้จบเร็ว <laughs> อ้าวพี่ นี่ครับพี่วิชิตแกลงไปดูลงไปครับความลึกครับ โอ้ลึกท่วมหัวครับสองเมตรกว่าครับ นี่ครับ แกหนุ่มไม้ไฟแรงครับ ลึกท่วมหัวครับสองเมตรนิดๆอันนี้พี่แกไอ้พอดีลาพักร้อนครับปกติแกจะอยู่ไอ้สัตหีบครับ อยู่ไอ้แถวๆหาดเตยงามครับ แกหยุดแก เลย มาทำบ้านอยู่นี่ครับบ้านแก ทำบ้านอยู่ศรีรัตนะ แกก็เลยมา ทำไว้ให้แฟนครับ เกษียณเพื่ออะไรจะได้มาพักผ่อนครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแปลงแรกในแถวนี้เลยหรือเปล่าครับที่ทำแบบเกษตรผสมผสานครับ น่าจะแปลงแรกเลยแหละครับ เห็นผู้ใหญ่บ้านมาเมื่อกี้ครับ เขาไม่ให้ขุดลึกมากครับเพราะว่ากลัวเด็กครับเด็กเยอะกลัวน้ำกลัวจมน้ำก็เลยแบบนี้ครับเดี๋ยวสูบน้ำใส่เอาครับ บรรยากาศ แต่งยังไม่เสร็จครับแต่งขอบยังไม่เสร็จครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ จ่าวิชิตนะครับ เป็นทหารเรืออยู่ไอ สัตหีบครับ แถวแถวค่ายนั่นแหละครับแถวแถวหาดเตยงามครับ คนอยู่แถวนั้นน่าจะรู้จักดีครับ สวยๆครับสระ สระลูกนี้ เติมน้ำลงไปเนี่ยโอ้ กิ๊กเลยครับ อีกนิดนึงครับแต่งขอบสระตอนไรเสร็จก็ได้แล้วครับ นี่เป็นมุมสูงครับ โดรนขึ้นบันไดครับนี่ครับบันได <laughs> โดรนโดรนไม่มีครับช่องเราจนครับนี่ต้องใช้บันไดแหละครับ สนใจใช้บริการก็โทรมาได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปดครับเขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงครับ วันนี้มาศรีรัตนะครับห่างจากบ้านประมาณสามสิบ สามสิบกว่าโลครับ อืมเราเลยตีเหมาไปเลยครับ ได้ค่านงค่าน้ำมันไม่แพงครับนี่เหมา หกพัน ครับแต่งขอบไปด้วย มาตั้งแต่เช้ามืดครับ อ่าสระสวยๆครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องไมโครซิงด้วยนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ